สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแลกนะครับไอเทมกันนะครับ ก็มีไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับที่ผมต้องการมากๆเลยนะครับ แล้วมันมาพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวไอเทมชิ้นนี้กัน เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้แล้วชมคลิปของคลิปได้ผ่านในส่วนของ playlist นะครับผม Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่อง แล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ที่หน้าช่องครับช่องทางการกด Super Thanks ขอบคุณนะครับใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผม อ่ะโอเค แล้วก็ อ่าผมจะมาตามล่าไอเทมชิ้นนี้นะครับ นี่มันคือนี้ครับอ่า Devouring Meteor ครับก็เป็นอาวุธสุดยอดนะครับของอ่า Rayquaza Master นะครับ อันนี้ผมอยู่ใน ไอ ดี Serve สิบสอง นะครับ เป็นเซิร์ฟแรกที่ผมเล่นเกมนี้เมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็คือตัวหลักของผมคือ Rayquaza นะ อันนี้เป็น วี พี ศูนย์ เหมือนกันนะครับ วี พี ศูนย์ เหมือนกันเนาะตัวนี้ อ่ะโอเค ตอนนี้นะครับผมถือครองในส่วนของอ่า Devouring Meteor บวกสามเท่านั้นนะ ผมอยากจะทำให้มันมากกว่านี้นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ครับเรามาตามล่าหา Devouring Meteor กันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะฮะ ก็มันมีนะครับมาแลกในกิจกรรมปาฏิหาริย์พอดีนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ นี่ นี่ครับ บวกสามนะครับ เราสามารถนะครับซื้อได้นะครับในราคาแค่ สิบ หนังสือกราดอนเองนะครับ ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะทำ อ่าสักบวกหกแล้วกันนะครับ ก็ถ้าทำบวกหกเนี่ยผมจะต้องซื้ออยู่ประมาณ กี่ครั้งวะเจ็ดครั้งนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ เจ็ดสิบนะครับผมประมาณนี้นะฮะ ก็ว่าจะทำสักบวกหกก่อนแล้วกันนะฮะทำไมผมถึงกดแค่บวกหกใช่ไหมวันนี้ เพราะว่าหนังสือกราดอนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมจะไว้แลกเทพนะครับกับสติกเกอร์ร่าง Master ในรอบถัดไปนะครับผมอย่าง ไอ ดี นี้ผมเล่นเป็นทีมบินใช่ไหม โอเคเรามาดู Devouring Meteor กันนะครับ ในส่วนของ อ่า Devouring Meteor เนี่ยนะครับ มันเป็นอาวุธสุดยอดนะครับ ที่เราใส่ให้กับ Rayquaza Master นะครับ หรือ Dynamax ก็ตามนะครับผม ในการต่อสู้เนี่ยครับ จะเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นบวกสามนะ จะเพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็บวก speed สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ให้กับตัว Rayquaza นะ แล้วก็หลังจากตนเองโจมตีแล้วเนี่ย นะครับ จะลดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าสูงสุด แล้วก็ไปเพิ่ม อ่า แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความโกรธของศัตรูทั้งหมดนะฮะ ก็คือลดเลือดและลดความโกรธของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วตนเองเนี่ยนะครับ จะได้รับความโกรธแทน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมถือว่าค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรามาทำการแลกไอเทมกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมใส่บวกสามอยู่หนึ่งชิ้นใช่ไหมผมจะต้องซื้อบวกสามมาอีกหนึ่งอันเพื่อตีบวกสี่ใช่ไหมแล้วผมก็ต้องซื้อบวกสามนะครับอีกสองชิ้นตีบวกสี่เป็นบวกห้านะครับก็จะตีเบิ้ลไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะไม่งงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ชิ้นแรกก่อนนะครับ ชิ้นแรกเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเราซื้อมาเพื่อตีบวกใช่ไหมอ่ะผมจะซื้อมานะครับให้ดูก่อน ผมใส่บวกสามอยู่ใช่ไหมครับ ผมซื้อมาชิ้นหนึ่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันอ่ะโอเค เวลาเราตีบวกเนี่ยนะครับ แล้วเรากดคลิกผสมใช่ไหมแล้วมันบอกว่าตีไม่ได้ใช่ไหมวิธีแก้ไขนะครับก็คือให้เราทำการปลดกล่อง blessing หรือถุงเครื่องตัวมาก่อนนะครับผมนี่มาถึงทำการตีบวกได้ ตอนนี้ผมมี Devouring Meteor อยู่สองลูกนะครับนี่ลูกใหม่กับลูกเก่าเนาะผมก็จะสามารถตีบวกได้เป็นบวกสี่นะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำการตีบวกสี่นะครับเป็นบวกห้าเราจะต้องซื้อนะครับในส่วนของ Devouring Meteor นะครับอีกกี่ก้อนบวกสาม สองก้อนเป็นบวกสี่ใช่ไหมอ่ะเราก็ไปซื้อมาอีกสองก้อนนะครับผมตามมันทันนะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับไอผมจะซื้อ Devouring มาอีกสอง หนึ่ง สอง โอเคไหมก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับผมมีอ่า Devouring Meteor บวกสามอยู่ด้วยกันสองชิ้นนะครับ ผมก็แค่ทำหน้าที่นะครับผสม Devouring Meteor เนาะเดี๋ยวผมผสมให้ดูนะฮะนี่ผมส่งผสมอันอื่นก่อนนะอ่ะอันนี้ผมจะผสม Devouring Meteor ก่อนนะครับนี่ตรงนี้ก็ผสมปุ๊บมันจะกลายเป็นบวกสี่อ่ะแล้วคราวนี้ปุ๊บใช่ไหมผมมีบวกสี่ สองชิ้นถูกไหมครับผมมีบวกสี่ สองชิ้นแล้วนี่บวกชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองผมก็จะเอาบวกสี่มาตีเป็นบวกห้าแค่นี้เองปุ่งเนี่ยได้บวกห้าแล้วเห็นปะดูดิก็ซื้อแค่สามชิ้นเองอ่ะคราวนี้ครับเราต้องการจะทำนะครับตีบวกห้าเป็นตีบวกหกเราจะต้องซื้อ Devouring Meteor บวกสามทั้งหมดสี่ชิ้นถูกไหมครับเราก็ไปทำการซื้อได้เลยนะครับอ่ะผมจะซื้ออีกสี่ชิ้น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ถูกไหมฮะตอนนี้นะครับผมเหลือหนังสือกระดอนอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจริงๆแล้วผมจะซื้อแล้วก็ทำอีกก็ได้นะครับแต่ผมจะต้องเก็บหนังสือกระดอนไว้ส่วนหนึ่งนะครับเพื่อเอาไว้ทำเทพนะครับผมในสัปดาห์ถัดไปนะครับเพราะเดี๋ยวหนังสือจะไม่พอเพราะว่า วี พี ศูนย์ผมจะหาหนังสือยากนิดนึงนะครับอ่ะเราก็ได้ในส่วนของอ่า Devouring Meteor มานะครับก็เป็นบวกสามทั้งหมดกี่ชิ้นบวกสามทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับเราก็ทำบวกสามนะครับให้มันเป็นบวกสี่นะครับผมอย่างนี้ถูกไหมครับ เข้าเข้าใจตามตรงกันไหม แล้วก็บวกสี่ สองชิ้นมาบวกกันเป็นบวกห้า ถูกไหมครับ แล้วคราวนี้นะครับ อาวุธที่เราถืออยู่นะฮะ เราทำเป็นบวกหกใช่ไหมครับ เรามีบวกห้า สองชิ้น เราก็รวมไปเลย นี่ครับ แค่นี้เราก็ได้ Devouring Meteor บวกหกมาแล้วนะฮะ ก็คือในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำแค่บวกหกก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะต้องใช้ในส่วนของหนังสือกระดอนที่ผมบอกเนาะ อ่ะ คราวนี้ครับ ก็ผมจะกดพาร์ทเลยนะครับผม เพราะว่าผมจะกดพาร์ทอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ นี่ครับ ก็มันจะได้ของไอเทมเล็กๆน้อยๆแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรากดพาร์ทกันนะฮะ ก็การที่เราจะกดพาร์ทเนี่ยนะครับ อันนี้ผมแถมไปเลยแล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกดไปที่ สี่สิบ ก่อนแล้วกัน ใช้ สี่พัน ถูกไหมครับ อ่ะ เลเวลที่เราจะได้รับนะครับ ก็คือ ยี่สิบสี่ ถูกไหมครับ อ่ะ เราก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับ อีก สามสิบ โอเคไหม เป็น เจ็ดพัน เลเวล สามสิบเก้า นะครับ ถามว่าเพียงพอไหม ยังไม่เพียงพอนะครับ ต้องเลเวล ห้าสิบ อ่ะ เราก็บวกไปสัก สิบ ถูกไหมครับ เป็น สี่สิบสี่ อ่ะ บวกไปอีกสัก สิบ สี่สิบเก้า เห็นไหมฮะ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ สี่สิบเก้า ห้าสิบ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เรากดไปประมาณ แปดพัน ใช่ไหมครับ ขอดูก่อน ประมาณ เก้าพันสองร้อย เนาะ อ่ะ ประมาณ เก้าพันสองร้อย แล้วก็สามารถที่จะ อ่า รับไอเทมตรงนี้ได้ แต่ว่าเรายังไม่รับเนาะ เราไปรับของจากพาร์ทก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ผมกดพาร์ทแถมให้นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราน่า เราต้องทำ ไม่ใช่เราน่าเดี๋ยวเราต้องทำ นะครับผม เพราะเมื่อกี้ผมมี หนังสือการ์ดอนเหลืออยู่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ผมต้องการเพิ่มอีก แปดสิบ มันก็จะกลายเป็น ห้าร้อยเจ็ด ผมก็จะตุนเอาไว้ใช้ในครั้งถัดไป นะครับ กรณีสมมุติมีเทพเข้ามาตัวใหม่ มีหนังสือการ์ดอนเข้ามาตัวใหม่นี่ครับ แปดสิบ ชิ้น เห็นไหม ได้ละ สำหรับคนที่เติมพาร์ทนะครับ คุณจะได้แถวล่างอีก สองร้อย ถูกไหม แต่ถ้าเกิดใครกดถึงเลเวลร้อยนะครับ คุณก็จะได้อีก หนึ่งร้อยหกสิบ บวก สี่ร้อย เป็น ห้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมฮะ อ่ะ ตอนนี้หนังสือการ์ดอนผมมี ห้าร้อยเจ็ด ชิ้น ก็สามารถแลกเทพได้ในครั้งถัดไปเนาะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเราได้ทั้ง ไอเทมเราต้องการ แล้วก็ได้ส่วนของหนังสือการ์ดอนด้วย ตอนนี้ผมก็กลายเป็นบวกหกแล้ว อ่ะ ลำดับถัดไปเลยนะครับ ก็ เราทำการรวมกล่อง Blessing ดีกว่านะครับผม ในส่วนกล่อง Blessing นะครับ เราใส่อาวุธบวกหก แล้วก็ใส่เต็มที่ก็บวกหก ผมก็จะอัปเกรดใส่ในส่วนของเกราะคีนะครับ บวกหกนะ ได้พลังเพิ่มมาเป็นแสนเลยนะ เกือบแสนนะครับผม แค่เราทำการตีบวกนะฮะ ตอนนี้ตัวละครเรา Rayquaza ก็เกือบสี่ล้านแล้ว อันนี้คือเป็น วี พี ศูนย์ ที่นะฮะ ไอ ดี นี้นี่ผมแค่กดเข้ามาอัปเดตกิจกรรมรับของแต่ไม่ได้เล่นเลยนะ เพราะฉะนั้นเลเวลของตัวละครมันจะสูงมากเป็นระดับ master แต่ว่าพลังผมไม่ได้อัพนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะอัพ ไอ ดี นี้เฉพาะสิ้นเดือนเท่านั้นนะครับผมก็เป็นการเก็บของเล็กน้อยแล้วก็มาอัพนะฮะ ไม่ได้เล่นเป็น ไอ ดี หลักใช้รีวิวซะส่วนใหญ่นะครับ อ่ะโอเคสำหรับ Rayquaza Master เนี่ยนะครับ วิธีทำใส่ฟรีทำได้นะ โดยการเล่นกิจกรรมหมุนวงล้ออ่า ฤดูร้อนนะครับ ก็เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมได้มาจากกิจกรรมวงล้อแหละ ก็เลยสามารถทำ วี พี ศูนย์ Master ได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นอาวุธที่ อ่าส่งผลค่อนข้างดีนะครับ ให้กับตัว อ่า Rayquaza นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไป ทดสอบ damage กันนะครับผม อย่างเท่นะผมบอกกันเลย ผมบอกกันเลยว่าเท่มากนะฮะ คือ Rayquaza นี่ผมชอบที่สุดในบรรดาโปเกมอน ในทีมผมเลยนะครับ ค่อนข้างเก่งนะครับผม ก็เห็นน้องๆบอกว่านะฮะ สุ่ม อะไรหกสิบเอ็ดหรือหกสิบสองครั้งนี่แหละนะครับ ก็สุ่มสิบครั้ง หกสิบเอ็ดหรือหกสิบสองรอบแหละ ก็ลองคูณเพชรไป ก็ใช้เพชรค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผม แต่มันเป็นการสะสมอะเนาะ พูดถึงอะ อ่ะ เรามาลองกันดูนะครับ เฮ้ย ผมไม่ได้ใส่ของนี่หว่า ใช่ไหม ผมลืมใส่ของเนาะ แล้วมาเจอกับทีมพวกนี้ด้วย <laughs> โอ้โห เรียบร้อยเลย อ่ะ ลองดูเนาะ ตุ้ม โอ้ แรงจัดนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ สุดยอดเลยโคซ่าเลย ผมค่อนข้างชอบนะตัวนี้ อ่ะ โอเค ก็นะครับ สำหรับ อ่า Devouring Meteor นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ น้องๆหลายคนเนี่ย อาจจะยังใส่เขี้ยวมังกรอยู่ครับ ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดคุณเป็นร่าง Master หรือ Dynamax คุณต้องเปลี่ยนนะครับ เป็น Devouring Meteor เนาะ นานๆมาทีกิจกรรมก็เพราะนั้น มันใช้แค่สิบหนังสือกราดอนเองนะครับ ก็สมควรที่จะ อ่า แลกมาเก็บไว้นะ อย่างผมเนี่ยนะครับ ทำบวกหกเนี่ย ซื้อทั้งหมด แปด ชิ้น แค่ แปดสิบ หนังสือกราดอนนี้นะครับ ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผม อ่ะ โอเค แล้วถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็น อ่า บวกเจ็ด บวกแปดเนี่ยมันใช้แค่ไม่กี่ร้อยนะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับผมก็ก่อนจะจากกันนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในคลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ